สวัสดีครับเพื่อนๆครับโอ้โหอยู่กับหนุ่มหล่ออีกหนึ่งคนนะน้องปายนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องปายจากเชียงราย
เชียงราย
นะครับมาอยู่กรุงเทพฮะเนี่ยวันนี้พี่เอามาส่งรถเองเลยนะครับสำหรับT100นะครับทำไมถึงมาขี่มอไซค์ครับ
อ๋อพอดีเป็นคนชอบมอเตอร์ไซค์นานแล้วครับแต่ว่าแบบ
ครับผม
ไม่ค่อยมีเวลาได้ขี่แต่ว่าช่วงนี้เลื่อนเลื่อนดูโทรศัพท์แล้วแบบ เห็นแล้วเลยจัดเลย
โอ้โห นี่จ่ายสดเลยนะฮะT100ปี 2020 นะครับเดี๋ยวรถลงก่อนครับแล้วเดี๋ยวให้น้องปายขี่ให้ดูครับ โอ้ สบายมากสบายมาก โอ้ยโคตรลั่นเลย T1 T100ครับ T100ผู้ผิด ส่งให้น้องปายแล้วนะครับ ลองรถเทสรถกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ใหม่กิ๊บกิ๊บฮะเนียนๆเลยฮะ กิ๊บกิ๊บ ปี 2020 นะครับ ก็ส่งให้น้องปายเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับน้องขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ยังไงก็ดูแลกันยาวๆนะครับขับขี่ปลอดภัยครับ
ขอบคุณครับ
ครับ